โฟร์แมนคุมงานเด้อเนี่ย <laughs> มาคุมงานบ่ <laughs> ตอนนี้กำลังยกล่อง จะลงต้นสโหน ทำแปลงสาธิต เฮ็ดแปลงสาธิตปลูกเห็ดเผิ่งพี่น้อง เออผู้คุมงาน <laughs> ก่อนอื่น ยกล่องแล้วก็ลงต้นสโหน ลงต้นสโหนได้ประมาณ สี่สิบห้ามื้อเราก็จะได้เอาหัวเชื้อมาลง เห็ดตับเต่า ดูมาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า ถ้าได้ผลก็แสดงว่า แถวนี้ที่หาไร่หกไร่ก็จะลงให้หมดเลยครับ ตอนนี้ กำลังเฮ็ดแปลงสาธิตอยู่ประมาณสองงาน ที่ประมาณสองงานตอนนี้ทำแปลงสาธิตดูก่อน ว่าตรงนี้มันจะได้ผลไหม นะครับ แล้วมาติดตามตอนต่อไปนะครับ